Eckhart Tolle เคยเป็นคนหนุ่มที่ทุกข์กับชีวิตของตนเอง อยู่ในภาวะซึมเศร้าจนคิดฆ่าตัวตาย แต่แล้วในวันหนึ่ง เขาเกิดตระหนักรู้ในความจริงแห่งชีวิต ได้สัมผัสกับสิ่งที่เป็นจริง ในชั่วขณะนั้น เปลี่ยนความทุกข์ที่มี ให้กลายเป็นประตูหรือหนทางสู่การตื่นรู้ และนับจากวันนั้น ในวัย ยี่สิบเก้า ปี ชีวิตของเขาไม่เคยกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลย Eckhart Tolle เป็นผู้ที่ศึกษาศาสตร์แขนงต่างๆ และนำองค์ความรู้เหล่านั้น มาปรับใช้กับวิธีคิดของตนเอง จนถอดเป็นบทเรียนในการฝึกฝนตนเอง เมื่ออ่านหนังสือของเขา ผมพบว่าเขาให้ความสนใจในศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ เซน และเต๋า ทั้งหมดถูกนำมาหลอมรวม และสรุปเป็นทฤษฎี ซึ่งพูดถึงสภาวะการปัจจุบัน การกลับมาอยู่ในปัจจุบันขณะของตนเอง คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ การผ่านพ้นทุกๆปัญหาในชีวิต คุณต้องเริ่มต้นจากการคิดอย่างถูกต้อง การคิดอย่างถูกต้อง คือการอยู่กับปัจจุบันโดยรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้อีกแล้ว ไม่มัวกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การสูญเสียปัจจุบัน คือการสูญเสียสิ่งที่เป็นอยู่จริง เมื่อหลุดพ้นไปจากความจริงในปัจจุบัน เราจะตกเป็นทาสความคิดของตัวเอง ความคิดที่ตนเองสร้างขึ้นมาแบบผิดๆ และชักพาให้ชีวิตเป็นทุกข์ หลายคนรู้สึกเหมือนตนกำลังถูกเอาเปรียบ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ช่างน่าเบื่อ คนใกล้ตัวไม่ซื่อสัตย์ คนรักนอกใจ กำลังล้มเหลวจากการทำธุรกิจ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำให้เราเปลี่ยนปัจจุบันของตนเองให้กลายเป็นศัตรู อะไรๆก็ไม่ถูกใจ เห็นอะไรก็หงุดหงิด เศร้าซึมเบื่อหน่ายถ่ายถอน ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต นั่นเป็นเพราะเกิดความขัดแย้งทั้งภายในและภายนอกตัวเรา ความคิดด้านลบเกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อเราไม่รู้สึกตัว ขาดสติ และปล่อยให้ความคิดแย่ๆเหล่านั้น ครอบงำชีวิตเอาไว้โดยไม่รู้สึกตัว หนทางเดียวที่จะทำให้พลังด้านลบเหล่านี้หายไป คือการปล่อยวาง เหมือนคนที่ถือก้อนหินแสนหนักอึ้งเอาไว้ เมื่อแบกจนสุดกำลังก็ต้องปล่อยมันไป โยนมันทิ้งไป เพราะรู้ตัวแล้วว่า ต่อให้แบกต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ถือต่อไปยิ่งทรมาน เจ็บปวดและเป็นภาระกับชีวิต เมื่อรู้ในความจริงข้อนี้ได้ ก็วางสิ่งที่แบกลงได้ นี่คือจิตปัจจุบัน ที่ Eckhart Tolle พูดถึงในหนังสือของเขา ความทุกข์ในชีวิต เปรียบเหมือนกระจก คุณมองเห็นตัวเองอย่างไร ชีวิตก็เป็นอย่างนั้น วันที่สติแตก เดินเข้าไปทุบกระจก กระจกก็สะท้อนตัวคุณอย่างที่เป็น วิธีเดียวที่จะจัดการความทุกข์ คือต้องโอบรับความทุกข์นั้นอย่างมีสติ ไม่ใช่ทุบทำลายมันด้วยความโกรธแค้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต เช่นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ตกงาน ป่วยหนัก ล้มเหลว ผิดหวัง โกรธหรือเกลียดใครก็ตาม จงเปลี่ยนพลังงานด้านลบเหล่านี้ ให้กลายเป็นหนทาง ที่จะนำคุณไปสู่แสงสว่างแห่งปัญญา ถอนกาลเวลาออกจากสิ่งเหล่านี้ อย่าไปคิดถึงมันเพื่อทำให้มันเป็นอดีต อย่าไปรอคอยมันเพราะมันจะกลายเป็นอนาคต กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ และมองทุกอย่างอย่างรู้เท่าทันความจริง เพื่อเปลี่ยนเหล็กให้เป็นทองคำ เปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นสติ เปลี่ยนหายนะให้กลายเป็นปัญญา เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ด้วยตัวเราเอง กุญแจแห่งการรู้เท่าทันชีวิต คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะของตน และเมื่อใดที่ความทุกข์ทนทั้งหมดทั้งมวลหายไป เราจะหมดคำถาม และจะสิ้นสงสัยในการดำรงอยู่ของชีวิต